มันไซส์ปากนะไม่รู้ได้กินหรือเปล่า แต่ไซส์กันใหญ่แล้ว
มาหมดเจ็ดแล้วไง
7 ตัวนะ
เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วโอ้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 ใส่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 เดี๋ยวเอาใบบัวออกมั่งใบบัวมันจะได้ไม่ขวาง ใบบัวไม่ขวางความสุข
มันยังไงวะ มันตัวอะไรวะ <laughs>
เราลองเอาอาหารมาโรยนิดๆนี่ละ
ก็ลองดูก็ได้ เฮ้ย มาทางนี้มันจะใกล้แมวนะ โอ้ยนี่ตูดกระดกเลย
ลองเอาโรย
ลงน้ำหมด
อุ้ยเก็บจกกินเหมือนกัน ไม่รู้นะจิบมันจะหยิบมากิน
จะกิน ก็ย่องจังเลย เอาไปคูหมา
ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะมีแค่นี้ก็ได้
ขอยางน้ำอ่ะ ฮะขอยางน้ำอ่ะ
ดูแล้วมันกินแหน
วิ่งได้วิ่งเล่นบนใบบัวได้พอดี
เอาหัวมุดน้ำเล่น ดำน้ำเล่น
ก็มันดำมันอยู่ในรูมันดำหกคนว่าย
นี่กิน กิน กินทั้งแหนกินทั้งไอ้นั่น
สนใจเล่นน้ำอย่างเดียว โอ้โหดำไปโผล่ไหนแล้วน่ะ โอ้โหดำไปมิดเลย <laughs> ดำโผล่นี่เลยนี่
คีบหอยทากแล้ว
เอ๊ะมันกินแอร์นั้นด้วยเนอะ สาหร่าย
เออเออจะดำอย่างเงี้ย กินผักกาดด้วย
กัดหัวไอ้ตัวนู้น
นั่น <laughs> หิวเหรอ
จิกหัว
มันหิวเหรอ
ไม่รู้มันนึก
โอ้โหแหนติด
เริ่มกินกันแล้วกินกันใหญ่เลย เมื่อเช้าก็กินนิดๆแต่ตอนนี้กินกันใหญ่เลย
เออ กัดใบบัวดึง
กินแหนติดหัวเลย
กระดำอ่ะ
ดำ
<laughs>
เอาหาย
ระวังดำไปนานๆ
หายเอามาแล้วมาแล้ว
ติดรากบัวนะ <laughs> ติดก้านบัวขึ้นไม่ได้ มันก็จะเดินมากิน กินกินกิน ไปแล้วไปแล้ว